ขณะนี้เป็นเวลา 6:44 น.เรากำลังจะไปทัศนศึกษากันไปกันต่อ
เฮ้ยทำคอนเทนต์นี่กี่โมงแล้วไปกันต่อ เอ้ย7:04เพิ่งออกจากโรงเรียนไปกันต่อ
ถ่ายด้วย
นี่นะเพื่อนเราอยู่ข้างหลังนะเพื่อน ถึงแล้วนะคะสวนนงนุช เออถือกล้องให้มันตรงๆหน่อย รถ เชียร์รถ อ๋อยคือปลานิลเผา แอบถ่ายเหรอ ฮะ แอบตรงไหนนี่กล้อง
ขอสัมผัสนิดนึงได้ไหมอ่ะเออแต่อะ
ห้ามจับนะดูห้ามจับ แอดขึ้นไปให้หน่อยแอดขึ้นไปให้หน่อย
อยากจับอ่ะ
Don't touch.
ไม่ได้ ไป
อะไรเนี่ย
โอ้ร้อน
เห็นแล้วกรี๊ดเลยค่ะ
สกิมิดีดบดบจบดบเยอะเยอะ กระตุย
ดบดบเยสเยสกระต่ายดบดบดบ
นี่มันสวนกระต่ายไม่ใช่สวนปรุง สวนปรุง
ดบดบเยสเยสกระต่ายดบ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 เยสระวังนะลูก เยสเยสดบดบดบเยส
เราว่าเองหนักแล้วอ่ะ
no no no
มาเร็ว คาเวน
มามีแม่ทำไง
มีปลาได้หรอ มีนู่นไง
คุณนี่นะ
เทหมดเลยก็ได้
เกิดจะหมด
อันโยไม่ไกลอะลมมันพัดอะ กูบอกให้เทหมดเลย
ปาล์มคงมากินหรอกมันอยู่แถวนั้นกัน
มันกินแถวนู้นกันอะ
ไม่ได้
เออกว่าจะหมดเดี๋ยวกูรอมึงนะ ใช่ใช่ทำให้น้ำเน่า ถ้าปลาไม่กิน กิน
วันนั้นก็ขายอะไรกันอ่ะ
ฮะ
ร้านอาหารเหรอ
ใช่เนี่ยเป็นร้านอาหาร
ไอ้ชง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 
สายเหี้ยเลย <laughs> ร้านสาย
ภาษาเจียบไหม
คือบรรยากาศดีมากเลยนะทุกคน
ใช่แล้วชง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 
แต่ว่า
ไปอยากไปดูมาเที่ยวคนจีน
สวยว่ะ
แล้วก็มาเที่ยวกับชาวฟอฟาบริกา
มึงกูอยากไปดูสวนจริง แม่เสือสาว ในตาสวย
ตั้งแต่ฉันร้องเพลง Skibidi นะไม่มีคนคุยกับฉันเลย
อ่อนนะช่วย อะไรนะ
ก็ฉันร้องเพลง Skibidi ใส่ใช่ไหมล่ะเอ้ยมดสีเขียว
เฮ้ย มดเขียว
แดง
เสา โคตรเหมือนจริงเลยแต่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ถ้าสมมติใครจะมาเดินสกายวอล์กที่นี่ก็เหมาะเลย แต่ว่าอยู่ไกลนิดนึงจากกรุงเทพ หลังจากที่เราเหนื่อยมานานแล้วนี่เราก็มานั่งคาเฟ่กันนะคะ คาเฟ่อะไรนะ ได้คอนเทนต์นี่เพื่อเราซื้ออันนี้มา นี่ จริงเลย รอแฮมรอโคซองแฮมชีส เราได้ นี่นะคะเราได้มาแล้วนะที่เราสั่งเอาไว้ได้ ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควร คือสวยมากตรงนี้บรรยากาศโคตรดีนะ ใครอยากมานะคะ มาด่วนเลยบรรยากาศดีจัด นะฮะ เอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาเลยเหนื่อยเพื่อ
สวนลอยฟ้า
อยากถ่ายกับไดโนเสาร์
ไอ้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันแล้ว
ตอนนี้เราอยู่สวนลอยฟ้านะคะ
นี่สวนลอยฟ้าบรรยากาศดีนะคะมีไดโนเสาร์ด้วยนะไอโบหายไปไหนอ่ะ
เกือบสำลักน้ำพวกมึงนั่นแหละ
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง อากาศก็เย็นดี ข้างบนก็จะเป็น ลวดเหรอไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้อะไรหัวใจ อ่ะ
เราไม่อยากจะโม้เราไปขี่ช้างมาด้วย
ฮะจริงเหรอเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่
80
เฮ้ยก็ถูกเห็นไหมกูบอกแล้วมันถูกเชื่อกูป่ะ
เฮ้ย
นั่งไหมล่ะเนี่ยนั่งไหมนั่งไหม
นั่งช้างครับ นี่นะนั่งช้างกันเดี๋ยวเจอกัน ใช่ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย บัตรยื่นให้กูด้วยนะ
สมหญิงครับ อยู่ไหมครับสมหญิง
สมหญิง รอช้างนะ
ชื่อแต่ละคนเหมือนคนทั้งนั้นเลย
ฮะ
ชื่อแต่ละคนเหมือน
อยู่ไหมอยู่ไหมสมหญิงอยู่ไหม
ชื่อแต่ละเชือกเหมือนคนทั้งนั้นเลย ชื่อแต่ละคนเหมือนคนทั้งนั้นเลย
นี่มาแล้ว ก็ได้อยู่นะ โอ้โอ้ ไอ้กลัวช้าง
ดูไดโนเสาร์
<laughs> ไดโนเสาร์ อ่ะ
ขายมันก่อนเลย อะไรตรงนี้ เออผู้ชายโตแล้วเป็นเห็น
มันสูงกว่ารถกอล์ฟอีก นี่
ไม่เคยคนเล่นมือ
อะไรนะ
มีคนเล่นมือไง
ใครเรียกอ๋อเพื่อนเราใช่ไหม
เออ
ไหวไหม
ก็ ไหว
เดี๋ยวที่เองไม่ได้เอากระเป๋ามามันหนัก
แค่นี้